คือวันนี้นะครับทุกคนเป็นวันเกิดน้องชายของผมนะครับก็คือวันเกิดของ
พี่หลังโซเยอร์นะครับ
นี่เห็นไหมมึงจะได้ไว้ออกกำลังกายแกะเอาแกะดู
นี่ห่อไหนอ่ะ
โอ้โห ไม้ไผ่ด้วย
ดูดบ้องดูดโจเลยอะ ดูดิดูดิ
โอเคครับผมขอสวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวพอยแบงค์ชาวลิซิตี้กันด้วยนะครับ
โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะ เฮ้ย โอ้ย
ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนเป็นวันเกิดน้องชายของผมนะครับก็คือวันเกิดของ
พี่หลังโซเยอร์นะครับ
ก็คือเป็นวันเกิดของหลังนะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับทุกคนก็เป็นวันสำคัญสำหรับผมอีกหนึ่งวันนะครับทุกคนก็คือวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปให้ของขวัญของหลังนะครับทุกคนก็คือของขวัญของผมนี่ผมไว้นี่เลยเบี้ยมา
อ่าที่แรกคืออะไร
ไม่รู้กูไม่บอกคือไม่มีใครรู้เลยนะครับทุกคนนี่อันนี้คือเป็นของขวัญของผมทั้งหมดครับของเบี้ยไม่มีให้หลังนะไม่มีมีไหม
อ่าหยิบไป มีครับมีครับเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปผม
อ่าโอเควางวาง อ่ะก็มีทั้งหมดเดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับทุกคนอ่ะเอ้ยมึงทำดีๆเดี๋ยวดูดิดราม่านะอันเนี้ย
เอาดิเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมา
ดราม่านะบอกก่อนนะดราม่านะเอ้ยทำดีๆดิเปียกของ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 พี่ชายมึงเอ้ยยกดิ
พี่ชายไม่ใช่ของกูครับ
เอายกดิเฮ้ยดูดิไอ้นี่พูดว่าหมานะโดนโดน dislike นะกูบอกก่อนเออก็คือมีทั้งหมดเนี่ยหนึ่งสอง
สาม
สาม
สี่
สี่นะครับทุกอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้อันนี้เป็นของของของพี่อาร์ตเนาะอันนี้เป็นของพี่ชายนะครับอันนี้เขาซื้อมาเพื่อหลังจริงๆมันก็น่าจะชอบนะหลังที่มันแบบพียาหรือเป็นอะไรเนี่ยมันน่าจะกินอร่อยเลยนะ
ห้า เฮ้ยเฮ้ยว่าให้เกินละว่าเกินละนะ
อ่ะโอเคมีอันนี้สำหรับของอันนี้คือที่ที่ที่ไม่เห็นนะผมจะนับเฉพาะกล่องที่ไม่เห็นนะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอย่างนะครับทุกคนซึ่งเจ็ดอย่างเนี่ยผมรับประกันว่าหลังเนี่ยจะชอบทุกอย่างจริงๆนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้หลังเนี่ยขึ้นมาข้างบนนี้นะครับมาเปิดของขวัญพร้อมกับทุกๆคนเลยนะครับทุกคนอันนี้คือจริงๆผมมารู้อยู่แล้วเพราะพวกผมเนี่ยเป็นคนแพ็คนะครับทุกคนแต่ว่าหลังเนี่ยไม่รู้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเรียกหลังขึ้นมาเลยนะครับ
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนเจ้าของวันเกิดของผมเนี่ยก็มาแล้วนะครับอ่ะดีใจไหมวันนี้วันอะไรเดี๋ยวกูร้องเพลงเพลงเพลงนี้ให้ฟังไหมเพลงวันเกิดอ่ะ
อ่ะร้อง
อยากจะเกิดชิงมาเกิด เฮ้ยนี่เฮ้ยหลังวันเกิดมึงทำไมมึงต้องมาเติมอะไรเอางี้ดีกว่ามึงดูดิเนี่ยมึงดูดิเนี่ยตามึงเนี่ย
เพิ่งอาบคือเพิ่งตื่นอาบน้ำเสร็จเมื่อวานนี้ไอ้นี่นอนดึก
อ่ะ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  นี่มึงตื่นสี่ทุ่มหรอ
สามทุ่ม
โอ้ตาแดงก่ำเดินเข้ามาเลยอ่ะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้หลังเนี่ยเปิดอันนี้คือกูให้มึงหมดเลยหลัง มึงขอบคุณกูดิ
ขอบคุณครับพี่ชาย
เออขอบคุณยังไงเออเออไม่มีของเปียงนะบอกก่อนมึงมึงมึงจำไว้นะน้องชายมึงไม่ทำให้มึงเลย
อ่าทำไมไม่ทำให้มึง
เออมึงเอาไปเขาพูดไปไปเขาพูดไป
โอเค
อ่ะแล้วมึงให้อะไร
ก็เดี๋ยวรอดู
ไหนอันไหนของชี้ดิ
เออแล้วเมื่อวานมึงได้ไปกับหลังปะ
ไม่ได้ไป
ชี้ดิชี้ดิ
เมื่อวาน เมื่อวานมึงได้ไปกับหลังไหม
ชี้ดิชี้ดิ
เฮ้ย
เอ้ยไปไหนอ่ะ
มึงคุยกับคนดูกันดิอันนี้สาบานต่อหน้าตาเลย
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไร
เมื่อวานอะ
อะไรครับเร็ว
ตอนประมาณตีสองฟังนะผมฝาบานต่อหน้าพระเลยมึงมาขอยืมรถฟอร์จูเนอร์ตอนกูอยู่ออฟฟิศมึงขอยืมรถฟอร์จูเนอร์ไปไหนกับไอออฟสองคนไปไหน
เออ ไปทำธุระนิดหน่อยแล้วกลับ
ตอนตีสองไปไหน
เออ
เขาเปิดด้วยเหรอวะหลังปั๊มเขาเปิดด้วยเหรอ
ไม่เปิดหรอกหมาเปล่าแล้วแหละเขา เขา
คือมันบอกผมว่าอะไรรู้ไหมมันจะไปปล่อยน้ำภายในวันเกิดของมันอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ โอ้เขาพูดมั่วไม่ใช่หรอก
มันบอกว่ารู้ไหมความคิดของมันอ่ะมันบอกว่ามันอยากได้ยินแบบเขาเขา happy birthday คนแรกคือ
กะหรี่
ผู้หญิงนั่นแหละ
ก็เป็นเรื่องอีกแล้วไม่ใช่หรอกผมไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
มาต่อหน้าพระเลย
อะไรอะ
ก็คือประมาณคือเมื่อวานหลังมันมันขอยืมรถผมไปนะครับทุกคนตอนประมาณตีตีสองตีสามมันเข้ามาหาผมออฟฟิศแล้วมันผมไม่รู้นะมันไปไหนแต่มันบอกว่ามันจะไปปล่อยปล่อยไอ้นั่นน่ะของมันนะครับทุกคน
เรื่องจริงไหมเนี่ย
ไม่จริงหรอกเขาพูดมั่วเล่นพูดมั่วอย่างเงี้ยผมก็เสียหายนะ
อ่ะโอเคโอเคเอาจริงไม่จริงก็ก็คิดเอาเองก็ต่อหน้าพระชิบหายอ่ะ
มันลงเล่นจงเล่นจาเราเลยเลยไม่เอาละ
ก็มาเอางี้มึงอยากเปิดอันไหนก่อนหลัง
ชิ้นใหญ่มันต้องของดี
อ่ะชิ้นใหญ่ก่อนใช่ไหมอ่ะจริงๆมันก็ควรจะเป็นชิ้นใหญ่ก่อนอันนี้เปิดไหมหน้าเปิดอยู่นะ
เปิดไอ้กว่าเปิด
อันเนี้ยหน้าเปิดอยู่นะดูดิ
โอ้ยไม่เอาเหล้าผมไม่ชอบเอาจริงเอาจริงไม่ได้กระแดะนะแต่ไม่ชอบจริงอันเนี้ย
มันมันเอ้ยมันไม่ใช่เหล้า อ่ะโอเคเปิดอ่ะอยากเปิดอันไหนก่อน
อันนี้
อ่ะแกะนี้ก่อนอ่า
อ่านะนะ
แกะเลยแกะตรงนี้อ่าอันนี้ของดีด้วยกูมั่นใจเลยคือผมมั่นใจเลยนะครับว่าหลังเนี่ยชอบอันนี้แบบสุดๆคือในเนี้ย
มีแรงแกะไหมเนี่ย
ดีที่สุดดีที่สุดดีมากแกะมึงมีแรงแกะไปดี
ไม่น่าจะมีแรงอ่ะ
เออพักเนี่ยอีกพักโตอ่ะ
หลัง มีแรงแกะหน่อยเออ
อีกพักโตอ่ะเออ
อ่ะเดี๋ยวกูช่วยก็ได้อ่ะ
อะไรนะช่วยกันช่วยกันช่วยกันมันกว่านะ
อ่า อ่าโอเคไปต่อเลย คือคือมึงลองพูดไปด้วยดิอ่ะแล้วแกะไปด้วยตื่นเต้นไหมตอนเนี้ย
เล่นเนี่ยอยากรู้มันคืออะไร
เมื่อความรู้สึกว่าเมื่อคืนอะตื่นเต้นไหมไปครั้งแรกอะในรอบสี่ห้าเดือนอะ
เผื่อ เฮ้ยน้อง
อ่ะแกะแกะแกะ
อันนี้นะ ติกน้ำอ่ะ
กระติกน้ำเอาไว้ทำอะไรหลัง
โอ้โหมึงคิดได้จังวะ
เฮ้ยโหมึงระดับช่องสามล้าน sub คิงโซเยอร์ขับแลมโบเนี่ยมันไม่ได้ให้น้องแค่นั้นน่ะเออกระติกน้ำมันไม่ได้
ติกน้ำเนี่ยผมเลย
อ่าโอเคมาใกล้ๆไปดูเลยมึงลุกขึ้นดูเลย
เอออ่า
อ่า
โอ้โหดูดิดูดิดูดิคนดูดูดิ โอ้โหดูดิ
อ่ะนั่งมันมีอะไรบ้างไหนบอกคนดูอันนี้คืออะไร
โอ้ยชี้ไง
อ๋อ
ขวดพร้อมขวด
โออิชินี่เพาะขวดใช่ไหมอ่าแล้วมีอะไรอีก
เออ สายยางก็มี
อ่ะอันนี้คือ
ไหน
เนี่ย
โอ้โ
ฟอย
อ่ามีโออิชิมีฟอยล์นะครับแล้วอะไรอีกโอ้โหอันเนี้ยที่กูซื้อมาให้อ่ะ
ห โจ๋อะไม่ครบไม่เอา เอาไปเอาไปก่อนเลยไม่เอาละไปเลย
ก็คือนี่สายยางมึงจะได้ไม่ต้องไปตัดของพ่อกูอีกเออครบ
ยังไม่ได้ซื้อใช้กันเลย
หนังยางอ่ะโอเคบุหรี่
โอ้สุดยอดครบเครื่องทุกอย่างขาดโจอย่างเดียว
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้ชอบไหม
ชอบชอบ
อ๋อโอเคอันนี้เก็บไว้เป็นของขวัญชิ้นแรก
นั่นไอ้โจไม่ไผ่นะพี่เอาโจสายยางให้ผมเหรอ
ใช่
โอ้โห
แล้วปกติใช้ฟอยล์นี้ไหม
ไม่ใช้
อ๋อหรือว่าใช้ฟอยล์จากนี่
เฮ้ย
อ่ะโอเคอันนี้ชิ้นแรกเก็บไว้ก่อนอันนี้ต้องเอากลับบ้านด้วยนะอ่าเอาไปเปียก
ไม่ต้องบอกก็เอากลับอยู่แล้วนี่
ชิ้นสองไม่เอานะ
อะไร
ไม่เอาแล้วไม่เปิดพอเถอะพี่ชิ้นแรกไม่เยอะ
ไอ้มันมีของดีที่กูก็บอกว่าในนี้มึงชอบทุกอย่างมึงชอบทุกอย่างจริงๆอ่ะตอบอ่ะต่อไปจะเปิดอันไหน
ไม่เอาพอไม่เปิด
จะเปิดไหนอีก
โอ้โห
อ่ะจะเปิดไหนอันนี้เลยไหม
ใหญ่สุดเท่ากับใหญ่สุด
เออนี่ก็นะ
อ่าเปิดฝั่งไหนเปิดเองเลยอันนี้กระเป๋าหีบสมบัตินะครับทุกคน
อ่าได้ ผมรู้แล้วคืออะไร
อ่ะคืออะไร
มันคือวันพีชใช่ไหม
วันพีชคืออะไร
สมบัติที่หายไปอะ
เออคือการ์ตูนที่มันตามหาสมบัติโจรสลัดอ่ะ
เออมันคือวันพีชสมบัติอะ
มึงเล่นไปไกลเลยเนาะ กูไม่เคยดูอ่ะ อ่ะ มาสามสองหนึ่ง
มันคือวันพีชใช่ไหม
เฮ้ยกูดูแต่นารูโตะดราก้อนบอลจบไหม อ๋อ อันนี้ของดีอันนี้ของด
เจอกันี เจอวันพีชละ
อันนี้คือขุมสมบัติอ่ะจะถามก่อนอันนี้ชอบไหมยูโรคัสตาร์ดเค้ก
ไม่ใช่ครับช็อกโกพายครับผม
โอ้ยอันนี้รู้อันนี้รู้อันนี้ก็เป็นขนมหวานนะครับที่ผมเนี่ยไว้ให้หลังกินตอนตอนมันหิวแล้วกันนะก็พูดอย่างนี้เนาะตอนหิวนะครับทุกคนนี่
สุดยอด
นี่ก็เป็นยูโรเค้กนะครับทุกคน โอเคเก็บไว้อ่าของชิ้นสองอันนี้กับนั้นอันไหนดีกันตรงๆจากใจ
ที่สองอย่าง
ดีเท่ากัน
จากใจ
ผมว่าอันนี้ผมชอบอันนี้
จากใจ
พี่เคน
จากใจ
พอ
จากใจเลยอะไรดีกว่ากัน
อันนู้นดิ
โอเค
อันนู้นมันหาไม่ได้อ่ะตอนเด็กอ่ะ โอ้ถามแปลกละ
โอเค อ่าเก็บไว้เปียกเอ้ย
เฮ้ย
อ่าต่อไปของเหลือสี่ชิ้นอ่า สี่ชิ้นนี้อยากเปิดอันไหนก่อน
อันนี้ดีกว่ามันรูปทรงแปลกสุดละ
อ่ามันเหมือนไม้แบตป่ะ
เออมันก็ไม้แบตอะ
อ่าก็ลองก็ลองเปิดอ่ะเดี๋ยวกูแกะให้
โอ้มันไม้แบตไม้แบตจริงๆครับคนดูนะ
ก็ไม้แบตไงกูก็บอกอยู่นี่ นี่ ไม้แบต อ่ะ นี่เห็นไหมมึงจะได้ไว้ออกกำลังกายแกะเอาแกะดู
ยี่ห้อไหนอะ
รีบอกยี่ห้อเนี่ยซุปเปอร์สปอร์ตเนี่ย
โอ้โห ไม้ไผ่ด้วย ดีกว่าบ้องแก้วนะเว้ย
ดูดบ้องดูดโจเลยอะพี่ ดูดิดูดิ โอ้มีข้าวหลามเต็มเลยอะ
เออไม่มันคือบ้องข้าวหลามมึงเคยไปพวกแบบมอเตอร์เวย์อะไรอย่างงี้บ้างเขาจะมีขายในชลบุรีอ่ะเออมันมีข้าวหลามเนี่ยมึงเอาสามารถไปทำทำอาหารกินได้อ่ะ
อืม ใช่
ชอบไหม
ชอบ
ชอบอันไหนมากกว่ากันอันนี้กับอันนู้น
อันนี้ดิ
feel นี้มันดีกว่าใช่ไหม
ถ้าเลือกเอออันนี้ถ้าเลือกอันนี้แหละ
อ่า
กลับบ้านละได้ละกลับบ้านละ
เอ อโอเคก็ผ่านไปแล้วสามชิ้นนะครับทุกคน มีสามอันนี้นี่นี่
อันนี้
อ่าจัดไปของดีหมดกูรับประกันว่ามึงชอบทุกอย่างจริงๆ เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นของดีอยู่นะผมว่า
ขอทองคำอย่างดี
อุ้ย
โอ้ย
สองอันด้วย
โอ้ยสองอันเฮ้ยว่ะสองอันด้วยเพื่อไอ้น้อง
เป็นเพื่อนกันได้ล่าสุด
ว่าไงเพื่อน
เพื่อนพ่อมึง ขำเลย
เออเออเปิดเร็วๆรีบเปิด
อ่า
อ่า
อ่าแกะเลย
อ๋อ
อ่าโอเคมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะลองดูดีๆ อ่าเอาวะเอาวะ
ว้า
ดันดัน
วโอ้ว่าแต่พ่อ ซื้อให้เปียกเหรอ
ไม่กูให้มึงนี่นะครับทุกคนก็เป็นถุงยางอนามัยนะครับทุกคนที่ผมเนี่ยเอาไว้ให้หลังคือกูรักชีวิตมึงนะเว้ยอันเนี้ยเพราะว่ามึงอาจจะไม่ตายเพราะเพราะปอดก็ได้แต่มึงอาจจะตายเพราะเอดก็ได้
ดูแม่งพูดว่ะ
เอา
ใช่กันนะคุณดู
ไม่ก็
เขาคิดว่าผมมั่วสุมไปหมดแล้วเนี่ย
ก็เป็นไปได้อันนี้ก็เก็บไว้นี่กู
เป็นไปไม่ได้หรอกครับผมอยู่แต่บ้าน
อ่าไอไออันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอ่าไอมีทั้งหมดกี่กล่องเนี่ยถุงยางหนึ่งไซส์สี่เก้าของนั้นนะเพราะกูรู้ไซส์มึง
อะไรขอไอ้เปียกพี่ซื้อมาให้เปียกเถอะเนี่ย
กูซื้อให้มึง
โอ้โหอันนี้แม่งเล่นแบบแม่งเล่นเต็มว่ะไอ้แม่งเล่นเต็มว่ะเนี่ย
กลัวสดครับไอ้ควาย
อ่าอันนี้ก็เป็นถุงยางก็คือมีทั้งหมดอ่ะสิบกล่องนะครับใช้ไปเลยจริงๆสิบกล่องของหลังเนี่ยก็น่าจะไม่เกินอาทิตย์นะครับทุกคนก็น่าจะใช้
ไปทุกวันเนี่ยไปทุกวันเออ
ไปทุกวันนะครับอ่ะ โอเค
มันมั่วไปหมดแล้วว่ามันไม่ใช่อ่ะพี่ดูดิสิบยางไม่ซื้อให้ผมเลยนะ
มันมีแต่ของดีๆอ่ะ
อ่าเอาไปเอาไป อ่าโอเคเก็บไว้เป็นของที่ดีนะครับ มาของชิ้นต่อไป
อันนี้
เล่านะเล่าหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแต่แต่
อ่ะเอาแกะเลยแกะเลย
คืออะไรอ่ะ
ภาคภูมิใจขนาดไหนครับที่ได้ของขวัญสี่สี่อย่างไป
สุดๆแหละภาคภูมิใจสุดๆอ่ะ
นี่ต้องสัมภาษณ์ด้วยนี้สัมภาษณ์ด้วยนี้
เอาสัมภาษณ์ด้วยดิ
เฮ้ยโอ้ย
อ่ะภาคภูมิใจขนาดไหน
ตำรวจจับล่ะ
โอ้ยใครใครตัดมาพอดีเป๊ะ เป๊ะ
แล้วแล้วก็ไปเข้าซุ้มอยู่เราอะ
ใครบอกบอกใคร
ใช่ เราอะ
มึงมึงไปคนเดียวโอเค วันนี้ดี
เออมันแพ็คดีเงี้ย ฮะใครเป็นคนแพ็คอะนี่นั่งข้างๆนี่
กูแพ็คกูแพ็คเอง
เฮ้ย
อะไรเฮ้ยมือสั่นเหรอ
มันคืออะไร
คืออะไรคืออะไร
คือเสื้อเนี่ย
อ่าเป็นเสื้อยี่ห้อ
บาลอนบาเลนเซียก้า
เอ๊ก็เสื้อเสื้ออ่านี่ก็เสื้อบาลองเซียก้าของแท้นะย้ำนะของแท้ อ่าลองดูลองดูลองดู
เออเลย
อันนี้ มึงรู้ไหมทำไมกูถึงซื้อเสื้อให้มึง
อ่ะ อ่ะ
เพราะเวลาซื้อเสื้ออ้าวมึงกูกูกูใช้ของเพื่อนกูอ่ะเพื่อนกูเวลาวันเกิดกูอ่ะมันชอบซื้อเสื้อให้กูเพราะเวลากูใส่เสื้อของมันอ่ะ
ฮะ เออ
กูก็จะนึกถึงเพื่อนของกูเข้าใจปะอันเนี้ยเวลามึงใส่เนี่ยมึงก็จะนึกถึงกู
อ่ะ เออ อ่ะอ่ะ
ตัวเท่าไหร่เนี่ยรู้ไหม
ฮะ
สองแสน
โอ้โห
limited
เอาเถอะเอาเถอะ
กูพูดเล่น
เอาเท่าไหร่เลย
กูไม่รู้ไม่ต้องไม่ต้องรู้ราคาหรอกเอาแค่มันมีคุณค่าที่กูให้มึงแค่นั้นเอง
อันนี้มือหนึ่งหรือมือสองเนี่ย
ขาย มือหนึ่งดิเฮีย ไม่ไอ้ที่นี่มือหนึ่งมือสองเดียวเลย
ไม่มือสองมือสอง
มือหนึ่งเธอพี่มือหนึ่ง
มือสอง
เออมือสองว้าวทำไม
มือก็
ก็เนี่ยมียังมีป้ายอยู่เลยมือหนึ่งมันจะมีป้ายไหมเนี่ยฮะเนี่ย
ก็เผื่อเขาซื้อมาแบบเซลล์ไม่ใส่เลย
นี่ราคาเท่าไหร่
หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นห้าพันอ่ะ
สองพันเท่าไหร่อ่ะ
อ่าก็นั่นแหละ
โอ้ซื้อเนื้อได้หลายโลนะ
อ่าขายเนี่ยเหรอ
เออว่ะ
น่าจะเป็นเงินแทนว่ะ
เอาให้เปียกไหมในหมื่นห้าไอ้เปียกเอาไปหมื่นหนึ่งเนี่ยมึงได้หลาย
เออ
มึงได้กี่โลหมื่นหนึ่งอะ
ขายไม่ขายครับเสื้อเอาเก็บไว้ครับเงินหาตัวไหนก็ได้
ได้กี่โล อ่า
ยี่นี่
ก็เก็บไว้เวลามึงใส่เนี่ยมึงจะได้นึกถึงพี่เข้าใจปะ
อ่าโอเค
อ่าโอเคเก็บไว้อันนี้น่าจะเป็นของที่ ไม่ดีที่สุดหรอกดีเท่านี้ไหม
อันนี้ดีกว่า
อ่าโอเค
อ่ะ
อ่าเหลืออีกสองชิ้น
อ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยกูไม่รู้นะ
แต่ต้องรู้นี่ไงผมคิดว่ามันน่าจะเป็นของดีโอ้ยของ
ใช่เพราะว่าของดีมาแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนเปิดกาชานะครับของดีมาแล้วหนึ่งจริงๆมันมีของดีทุกอย่างแหละมึงต้องใช้ทุกอย่างแหละ
ใช่ใช่ใช่
ก็จะบอกก็ใช้อยู่แล้ว
ของใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช้ทุกวันแหละ อย่างบ้องอ่ะจับทุกวัน
อ่า
อย่างเนื้อนี่ยำทุกวัน
เฮ้ยคนภาคอ่ะนักข่าวเหรอ
อ่าอันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
A few moments later.
โอ้โห
โอ้โอ้ยของดีอีกอันหนึ่งมึงจะโอ้โหเนี่ยมีอะไรมั่งดูสิ มีอันนี้อะไรสาคูถั่วดำมะพร้าวอ่อน ลอดช่องไทยอ่าเจอของดีแล้วอันนี้เป็นฝอยทองนะครับที่หลังมีเต็มห้องนะฮะมีอะไรอีกอันนี้อะไรอันสุดท้ายหมดแล้วเพื่อนมึงก็ดูมึงก็แหกดูเข้าไปเนาะมันไม่มีแล้วเนี่ยหลังเนี่ยมันไม่มีแล้วอ่าก็มีลอดช่องไทยแล้วก็สาคูถั่วดำมะพร้าวอ่อนกินเลยไหม
ไม่เอา
อ๋อเก็บไว้กินเนาะอ่ามีอะไรอีกอ่ะเหลืออันสุดท้ายอ่าแกะเลย
เก็บไว้กินเก็บไว้กินครับ
อันใหญ่สุดว่ะ
ไดโนเสาร์
ทันทันทัน เปิดดิ
แต่แล้วแต่แล้วเบียร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 ไดโนเสาร์
เฮ้ยมีกล่องหนึ่ง
เฮ้ย ทีเล็กโอ้วัตฟอส
โอ้โหเยี่ยโคตรเยอะ
เหี้ยเอ้ย
อันนี้เอาไว้กินไงเป็นยูโรคัสตาร์ดเค้กอันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะอันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะบอกก่อนนะครับทุกคน
โอ้โห
ก็อันนี้คือของทั้งหมดมีทั้งหมดกี่กล่อง
เจ็ด
กี่กล่อง
เจ็ด
อ่ะแล้วชอบกล่องไหนมากสุดชอบของชิ้นไหนมากที่สุด
ชอบเสื้อดิ
อ่ะโอ้ยจริงๆไม่ของมึงไม่ใช่เสื้อนะ
ชอบบ้อง
ชอบอันแรกอะสายยางอะ
เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นของที่ดีที่สุด
เอออันนี้มันหาซื้อจากไหนก็ได้อันนั้นมันหมื่นห้าอันนี้มันเท่าไหร่เอง
ไม่อ่าโอเคก็จริงอันนั้นเวลามึงใส่มึงต้องนึกถึงกูนะ
เออ อ่า
โอเคแล้วก็ยังมี
อันนี้แล้วถ้าดูดตรงนึงถึงพิมพ์มันอะ
แล้วแต่มึงมึงจะนึกถึงโลกอนาคตอันกว้างแบบของของมึงที่มึงเคยเล่าให้กูฟังวาดฝันว่าเวลาผมดูดเนี่ยผมเป็นนึกถึงอวกาศ อะไรอย่างเงี้ย
พอแล้วพอแล้วขอร้องละ
มึงนึกถึงมึงนึกจริงไหม
อู้ไม่จริงหรอกพี่มันไม่ถึงนั้นหรอก
อ่ะแล้วก็มีของขวัญอีกชิ้นหนึ่งให้แต่มันมีของขวัญชิ้นใหญ่ใหญ่มาก
เฮ้ยเจอ ไหน
ปิดตา
โอเคเดี๋ยวปิดตาก่อนเอาปิดตาไว้
เฮ้ยอย่าแอบดูดิ เอาเสื้อมือสองปิดไว้อะ
มือสองพ่อผมกูซื้อมือหนึ่งที่
อ๋อเหรอถูกก็ดี
A few moments later.
อ่า Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday
เหนื่อย
Happy birthday
to you อ่ะอธิษฐานก่อนแล้วเป่า
เขียนอะไรเนี่ย
อธิษฐานก่อนแล้วเป่า
เอาเทียนมา
ฟังนะ
ไม่ทันเทียนไม่ทัน
อธิษฐานก่อนดิขอให้ได้อะไรว่าไป
พอได้เนื้อสองโล
เทียนไม่ทันไง
มันก็มีแต่เทียนนี้แหละดีไม่ปักธูปมาด้วย
มันก็มีเอออยู่ในบ้านพอดี
อะไรเขาอธิษฐานศักดิ์สิทธิ์ชิบหายเลยอะ
อธิษฐานว่าอะไร
ไม่เอาขอเก็บไว้ในใจ
อ่ะอ่ะ
อ่
เขาบอก
โอ้
ความ
า
ย
ลับไง
อ่ะ
อ่า
หลังเก็บเทียนดีๆนะเทียนต้องใช้นะ
เออว่ะ
เทียนต้องใช้นะ
ไม่งั้นรั่วนะ
เดี๋ยวเทก็ได้
เร็วเร็วเร็ว
อ่าเร็ว
อ่าและยังไม่จบแค่นี้
มีอะไรอีกอ่ะ
มีอะไรอยู่ข้างใน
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 มีแต่ว่า
โอ้ พี่หลัง
ต้องหาเอง
เราไม่ เราต้องหาเอง
เฮ้ยไอ้หลังมัน
กูพูดแค่นี้
ไม่เอาอ่ะ
กูพูดแค่นี้
ยา
อย่าอย่าอย่า
ไม่
ไม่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 ได้ป้ายมันมันมันเลอะ
ป้าย
ใช่ใช่
ไม่ที่หลังต้องหาเองว่ามีอะไรอยู่ข้าง
เออ
อ่ามีของอีกชิ้นหนึ่งอยู่
ใน
มีของชิ้นหนึ่ง
ข้างใน
แบบอันนี้อันนี้ปุ๊บ
อยู่ข้างใน
แล้วคือแบบเอ้ยอ่ะ
ปั๊บใส่นี่เลยเนี่ย
มีของขวัญชิ้นใหญ่อยู่ข้างในอยู่
อันนี้อันนี้ของขวัญใจแท้ๆยังจะมากรุงมากลัวมาอะไรมันจะอะไร
เออ
ถ้าปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลยอ่ะ
ขนาดนั้นน่ะ
เวอร์
ห้ามใช้มือด้วยห้ามใช้มือด้วย
อ่าห้ามใช้มือด้วยต้องใช้ปากหา
เออ
อุ้ย
ต้องใช้ปากขา
อ่า
ไม่ละ
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
อ่า
ไม่เอาไม่เอา
ไม่
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เอา
ทำไมขนาดนั้นอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เอาเฮ้ย
มันเป็นมันเป็นของขวัญชิ้นใหญ่
เออ
อ่ะใหญ่มากๆใหญ่ที่สุดที่มึงเคยรู้จัก
เออ ให้สุด ไม่เอานะสะบัดสะบัด
ไป
ใหญ่กันนั้นอีกจ้ะนั่นน่ะใหญ่กันนั้น
นู่นนี่นั่นไม่เอานะ
ใช่ใหญ่กว่าเสื้ออีก
อีก
เออใหญ่กว่า
อ่าไป
ของขวัญเล็กนิด
เสื้ออีก
แต่แต่กูต้องบอกนะมันเล็กแต่มูลค่ามันใหญ่มากแต่
เดียวเอง
เออ
ห้ามเอามือจับต้องใช้ปาก
อ่า อืม
ห้ามห้ามห้าม
ไม่คุ้มพี่หลังถ้าใช้มืออ่ะมันมันไม่คุ้ม
อ่ะ มันไม่คุ้มเว้ยกูให้มึงเลยนะเว้ยเนี่ยอ่ะ
ได้มากกว่าวันเกิดหนูอีกอ่ะบอกแค่นี้แหละ
เออ
เร็วเร็ว
งั้นงั้นขอเอาเชอรี่ออก
เอาเร็ว โอ้ยเรื่องเยอะ
ก็ไม่
เรื่องเยอะจัง
มันมันจะมันเอออ่ะ
แต่มันคือหลังเอาป้อน
ต่อเลย
กินหน่อย
ก่อนป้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 อนอืม
กินเข้าไป
ไป ฟอร์จูนนะ
เออมันคือหลังฟอร์จูนนะ
เออ
ไป
อืม
ไปนั่งอ่ะห้ามเอามือห้ามมือหยิบไอ้เจ้ามาใกล้
โอ้พี่
อร่อยมากเลย
ๆเอ้ยอย่าอย่าอย่าก็กูถึงแบบ
เค้กเอาอันนี้พูดจริงนะไม่ได้ว่าอะไรนะ
เออ
เค้กแข็งที่ปาก
เออแต่มึงก็ต้องเอาเออมันมันต้องยากไงเออกูจะไม่ผลักอ่ะทำทำทำ
ไม่ผักนะ
กูจะไม่ผลักอ่ะกูจะไม่ผลักจริงๆ
อ่ะพวกหนูจะยกมือไว้ เพราะไม่มีของจริง
ถ้าสมมติว่าอ่ะถ้ามีคน
อ่ะเอางี้อ่ะ เอาพี่ยกให้ง่ายๆจะได้ไม่ต้องก้มลงไปเยอะอ่ะ
เออแต่ไม่ผลักจริงๆอ่ะแต่แต่มึงต้องใช้มันมันมันมีของที่ดีอยู่
อ่า
อ่ากูไม่ผลักแล้วจริงๆต้องต้องกินไปเรื่อยให้มันมึงจนเจอ
หาต่อหาต่อหาต่อ
อ่ะต่อ
มันไม่ต้องผักอ่ะผมก็เปื้อน
ก็ไม่มีใครผลัก
อ่า
เออก็มีใครผักก็ทำเองเนี่ยเออเอออ่ะ
เออ
ถ้าผลักก็ดังหักอยู่อ่ะ
ใช่
เออผักกำลังหักอยู่มันแข็งอยู่อ่ะหาไป
นี่มึงกินหรือมึงหานะ
หาคุมสมบัติ
อ่า
อ่า
เอาสมบัติมึงจะเจออยู่แล้วมึงต้องเจออยู่แล้วเออ
อาหาขุมสมบัติอาหาขุมสมบัติ
อันนี้อร่อยอ่ะ
อืม
จะเจอแล้วจะเจอแล้วจะเจอแล้วอยู่ในนั้นแหละเออ
จะเจอแล้วจะเจอแล้ว
ก็มึงกินแล้วนะก็มึงกินแล้ว
พี่หลังมันอยู่ในเว็บครีมมันอยู่ในเว็บครีมก้อนแถวนั้นแหละ
หิวละ
อ่าใกล้ถึงแล้วล่ะใกล้ถึงแล้ว
ตื่นเต้นปะ
ใกล้ถึงแล้ว แต่มึงกัดแต่มึงกัดอะไรแข็งๆนะมึงมึงต้องนี่ก่อนหน่อยไว้นะ
ห้ามกลืนนะ
เออ
เออห้ามกลืนนะเออ เจอไหม
มันเก็บทุกลูกเลยดีหว่า
เฮ้ยอัดใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ละ ใกล้ละอีกสามลูกใกล้ละ
ใกล้แล้ว
หมูหวาน
ใกล้แล้วหลังใกล้แล้วจริงๆ
A few moments later.
อันนั้นกัดเบา
พี่หลังกูปวดฟันแล้วเนี่ย
มาอันกัดเบากัดเบามีป่ะอันเนี้ยน่าจะมีแหละ
อืมคิดว่านะ
ไม่ใช่มึงกลืนไปนะกลืนไปไม่เอานะ
เป็นทะเลเอาออกเองอะ
โอเค โอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้
ตลกว่ะ
อ้าว
โอเค ยู
ไม่ไม่เพราะว่าเนี่ยมึงเลอะด้วยตัวมึงเองถ้ากูจับมึงปากเงี้ยมันก็จะแบบเอ้ยมึงวิ่ง
เออ
เออเดี๋ยวพี่ก็โกรธ
นั่นทำไมเอออันนี้แต่นี้เลอะด้วยตัวมึงเองถูกไหม
ใช่ เพราะอะไรเพราะว่าอะไรไหมโลภอยากหาของ
เออ
อยากหาของไม่อยากหาของ
ก็ประมาณนี้นะครับวันจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็แค่เค้กเปล่าๆนะครับทุกคน
ไอ้ยี่นี่ก็เสียเชือกกูด้วย
เอางี้อ่ะเดี๋ยวกูอวยพรให้มึงก่อน
อืม
ก็ขอให้หลังเนี่ยตั้งใจทำงานเก็บเงินซื้อเนื้อ
อืม อืม อืมไม่ดูด
โอเคไม่ใช่ก็ขอให้ตั้งใจทำงานส่งเงินให้พ่อแม่แล้วก็เป็นเด็กดีเพราะว่าเอาจริงๆคือหลังอ่ะเป็นคนที่เรื่องเรื่องงานเนี่ยคือมาที่หนึ่งจริงๆนะเวลาผมเรียกถ่ายคลิปอะไรเงี้ยหลังจะมาก่อนคนแรกนะครับทุกคนก็ขอให้ตั้งใจแบบนี้ต่อไปนะหลัง
อืม
โอเคอ่ะมีใครจะอวยพรไหมดิวอ่ะต่อไป
อวยไปหมดแล้วเนาะเออเอออวยไปหมดแล้ว
เออโอยไปหมดแล้วอ่ะ ก็ขอให้พี่หลังเนี่ยร่างกายแข็งแรงโรคภัยไข้แบบพวกโรคภัยอ่ะไม่เข้า
อืม
ไม่มีโรคภัยไม่มีสมุนไพรรักษา
ใกล้ <laughs> ขอให้แบบ
โรคภัยไม่มา
ตั้งใจทำงานเป็นพี่ชายที่แสนดีแบบนี้ตลอดไ
เออ เออ
อ่าอ่ะเดี๋ยวของ
ป
เออ
นัทอ่ะ
อ่ะก็ก็เหมือนกันค่ะของนั้นก็เหมือนกันก็หลังเป็นคนที่พูดง่ายเวลาแบบพูดเรียกหรืออะไรเงี้ยคือแบบมาไวมากจะไม่เหมือนดิวกับเปียกที่แบบว่าแป๊บหนึ่งพี่นัทเมื่อกี้นี้เปียกก็แบบแป๊บหนึ่งพี่นัทอะไรอย่างเงี้ยคือแบบนั่นแหละหลัง
มันเป็นวัยรุ่น จี ที เอ อยู่ไง
เออใช่แต่ว่าหลังอ่ะแบบว่าพูดรู้เรื่องเด็กที่พูดรู้เรื่องนะคะทุกคนก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เปิด
ขยัน
เขินแล้วเขินแล้วเขิน
บ้านพรุ่งนี้เปิดบ้าน
ขยัน
แล้ว
อ่ะมัน
จริงขยันทำงานขยันทำงานดีค่ะทุกคนหลังดีก็ให้ดีอย่างนี้ตลอดไปนะคะก็ขยันเก็บตังค์ส่ง
น่า อ่าต่อไปของเปียก
ขอให้มีความสุขมากๆตั้งใจเรียน
ให้พ่อแม่
ฮะ
แล้วก็เรียนให้จบ
แหมมึงเล่น
ตั้งใจเรียน
ขอได้วุฒิ
ตั้งใจเรียนเลยให้บอกดีเดี๋ยวซื้อรถใน
แล้วก็
จี ที เอ ให้
เออ
ไม่พูดละ
ร้อยร้อยสามสิบ
เขารู้กันอยู่แล้วของนี้เขารู้กันอยู่แล้วนะ
เออรู้กัน
เออ
ก็เดี๋ยวมันมีของขวัญอีกชิ้นโตพรุ่งนี้จองบ้านไปแล้ว
อืม
พอ
ไม่อยู่ในเค้กมัน
ไม่ไม่พรุ่งนี้เปิดบ้านพรุ่งนี้กูจองบ้านแล้ว
มันอยู่ในเค้ก
อ่าครับ
พี อาร์ ยี่สิบคน
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนเมื่อคืนที่มึงแอบไปอ่ะแน่นอน
ยี่สิบ
โอ้ไม่ต้องพูดหรอกครับไม่ได้ไป
ตั้งตั้งชื่อปาร์ตี้ด้วย ตั้งชื่อปาร์ตี้ไว้
อืม
มั่วหาโควิด
โอ้ยอะ
แต่พรุ่งนี้มี พี อาร์ จริง
อืม
จัดไว้ให้หลังสองคนที่หลังชอบอ่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวก่อน
คนนั้นอ่ะ
เออพอยังมึงอ่ะพอยัง มึงอ่ะพอยัง
โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามพวกเราทุกๆคนกันด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ